ครับก็สวัสดี ทุกคนนะครับวันนี้เราก็มาทบทวนเกี่ยวกับสมดุลเคมีในตัวอย่างที่ 3 กันนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 นะครับเกี่ยวกับสมดุลเคมี ในโจทย์ข้อนี้นะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับ การทำปฏิกิริยากันระหว่างสาร A นะครับ สาร B แล้วก็สาร C นะครับ ซึ่งเมื่อทำปฏิกิริยาแล้วนะครับก็สามารถเกิดปฏิกิริยาผันกลับได้เป็นนะครับ2โมลของ D นั่นเอง ตัวนี้ระบุที่ภาวะสมดุล นะครับระบุที่ภาวะสมดุลอันนั้นเมื่อระบุที่ภาวะสมดุลก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีที่ภาวะเริ่มต้นภาวะเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ใช้ที่ภาวะสมดุลในแทนค่า คงที่เข้าไปได้เลยนะครับแทนค่า K เข้าไปได้เลยนะครับแทนค่าเข้าไปในการหาค่าคงที่สมดุลได้เลยนะครับ แต่จะมีข้อที่เราต้องเช็คดีๆก็คือใช้ อยู่ใน ภาชนะขนาด 2 ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับซึ่งเราพบว่า A เนี่ยกำหนดมาให้ 4.00 โมล B 4.0 โมลเช่นกัน C 2.00 โมลและ D 6.00 โมลนะครับ คำถามมันก็ไม่ถือว่ายากนะครับก็คือถามหาค่าคงที่สมดุลก็คือตัว K นั่นเองนะครับ ถามหา K นะครับ โจทย์ถามหา K K เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ มาดูซิว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับโจทย์กำหนดภาชนะก่อนนะครับ ภาชนะก็คือปริมาตรนั่นเองนะครับอยู่ที่ 2 dm กำลัง3นะครับ กำหนด A มา อยู่ที่ 4.00 โมล B อยู่ที่ 4.00 โมล C อยู่ที่ 2.00 โมล และ D อยู่ที่ 6.00 โมล นี่กำหนดมานะครับทีนี้จากสมการตัวนี้นะครับสมการตัวนี้สังเกตว่ามันดุลแล้วแหละนะครับเพราะว่ามีเลขสัมประสิทธิ์แสดงโมลไว้เรียบร้อยแล้ว สมการของเราคือ A นะครับสถานะของแข็ง ทำยากกับ B สถานะแก๊สนะครับและ C สถานะแก๊สเช่นกัน กับยานะครับ เป็น 2D สถานะแก๊สเช่นกันนะครับเราต้องการหาค่า K นะครับค่า K เราก็ตัด สถานะของแข็งออกนะครับ ก็จะเหลือ ความข้นของผลคูณความข้นของสารผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เรามีตัวเดียวนะครับก็คือตัว D ยกกำลังสัมประสิทธิ์แสดงโมลคือเลข2นั่นเอง นี่นะครับ หารด้วย ความข้นผลคูณของความข้นของ B คูณกับ C นะครับสังเกตว่า B ของเรายกกำลังสองเรียกสัมประสิทธิ์แสดงโมล นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือเราได้สูตรค่า K มาแล้วนะครับ การหา K มาแล้วทีนี้สังเกตว่า A เราตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เราจะเหลือ B C และ D นั่นเอง เผอิญว่า B C และ D เนี่ยไม่ใช่ความข้นมันเป็นแค่โมลดังนั้นต้องหารด้วย ปริมาตรทุกตัวนะครับหารด้วย2 dm กำลัง3หารด้วย2 dm กำลัง3หารด้วย2 dm กำลัง3โอเคไหมครับ พอหารเสร็จปั๊บ4หาร2เหลือ2โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร นี่เหลือ1โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร และสุดท้าย D เหลือ3โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตรอันนี้เป็นหน่วยของความข้นเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เอาไปแทนค่าได้เลยนะครับแล้วก็นำมาแทนค่า D ของเราคือเท่าไหร่ครับ D ของเราคือ3ยกกำลัง2หารด้วย B ของเราเท่าไหร่ครับ B คือ2ยกกำลัง2คูณด้วย1นะครับ คำตอบก็คือ9ส่วน4 9ส่วน4คือเท่าไหร่ครับ4 1 4 2เป็น8ตั้งก็ได้นะครับง่ายๆ4 2เป็น8เศษ1เติมจุดใส่0 4นะครับ4 2เป็น8เหลือ2เติม0 4 5 20นะครับนั่นก็ตอบ 2.25 นะครับจะได้ค่า k เท่ากับ 2.25 นั่นเอง นี่คำตอบนะครับ ครับเราก็กลับไปทบทวนกันนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ก็ไม่ถือว่ายากนะครับจุดที่สำคัญก็คือเราต้องดูตำแหน่งของนี่นะครับภาชนะที่บรรจุนะครับแล้วก็โจทย์กำหนดมาซึ่งไม่ใช่ความข้นนะครับแล้วก็ดูที่สภาวะนะครับที่เราต้องตัดทิ้งเพื่อหาค่า k นะครับก็ไปทบทวนกันนะครับผม โชคดีในการสอบนะครับ